หลังผ่าคลอดขอคำแนะนำหลังผ่าคลอดนี่เบื้องต้นอย่างที่หนึ่งก่อนนะครับเราหนึ่งเดือนหลังคลอดเนี่ยนะครับเราทานบีเวล่าหนึ่งซองเช้านะครับทานบีมอพิงหนึ่งเม็ดเช้าทานบีมอซีพัทหนึ่งเม็ดเช้านะครับ
ครับ ครับ
แล้วมื้อเย็นทานบีมอพิงสองเม็ดนะครับแล้วก็ทานบีไมล์ก่อนนอนนะครับในระหว่างวันถ้ามันมีความรู้สึกว่าโอ้มันมันเวียนหัวเพราะว่าบางทีการคลอดเนี่ยพี่มันเสียเลือดเยอะเราเสียเลือดเยอะนะครับแล้วก็ร่างกายต้องฟื้นนะเพราะว่าในระหว่างที่ตั้งครรภ์เนี่ยนะครับลูกเนี่ยเขาจะดึงสารสำคัญดึงพลังงานบางอย่างไปสร้างคิดดูว่าเขาต้องเอาพลังงานของเราไปมากแค่ไหนในการที่จะสร้างชีวิตหนึ่งชีวิตขึ้นมา
อืม ครับเสียเลือดเยอะอืม ครับ อืม ใช่เลยครับ
ในลูกเนี่ยดึงพลังงานเราไปเยอะมากเพราะฉะนั้นแม่เองเนี่ยบางคนก็เป็นเบาหวาน
เบาหวานด้วย
นะเป็นเบาหวานระหว่างตั้งครรภ์ตั้งครรภ์เลยคลอดลูกมาปุ๊บลิสีดวงมาแล้ว
ครับ อื
คลอดลูกมาปุ๊บหรือระหว่างการไอ้นี่ปุ๊บนะครับพี่มาแล้วครับฟันเริ่มกร่อนกระดูกเริ่มผุแล้วเพราะดึงหมดเพราะดึงกระดูกดึงแคลเซียมหมดถ้าเรากินอาหารไม่ไม่ครบหรือว่าไม่พอดีคือคือไปกินเอาของที่มันไม่เป็นประโยชน์อะกินของถูกใจอย่างเดียวอะไม่กินของที่มันถูกต้องนะครับ
ม ครับ อ๋อ ครับ ไม่ครบ ครับ มันก็เลยฟื้นฟูไม่ได้
เพราะฉะนั้นระหว่างการที่เราจะดูแลฟื้นฟูหลังคลอดเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคืออัดอย่างเดียวเลยในช่วงหนึ่งเดือนแรกเนี่ยอัดอย่างเดียวเลยคือตื่นเช้ามาบีเวล่าหนึ่งซอง
ครับ ครับ หนึ่ง สองครับ
บีมอพิงหนึ่งเม็ดบีมอซีพัทหนึ่งเม็ดนะครับแล้วก็มื้อเย็นบีมอพิงอีกสองเม็ดแล้วก็บีไมล์หนึ่งซองก่อนนอนนะครับระหว่างวันชงบีไมล์แบบเนี้ย
ครับ นี่ โอ้ นี่ครับ นี่
นะครับใส่กระติกน้ำไว้เลยหนึ่งซองหนึ่งกระติกแล้วจิบน้ำอุ่นไปตลอดทั้งวันนะก็จะช่วยในเรื่องของร่างกายเสริมสร้างพลังงานนะครับขับน้ำคาวปลานะครับขับเลือดเสียเลือดเน่านะครับทำให้ทำให้แผลนอกแผลในกระชับถามว่าทำไมต้องกินบีมอซีพัทนี่ไงก็เป็นการสมานแผลอุ้ยแต่ว่าคลอดเองนะไม่ได้ผ่าท้องนะครับไม่มีใครที่คลอดแล้วโดยไม่ผ่าอะไร
ครับ นี่ สมานแผล แน่นอนครับ
นะครับนั้นอย่างน้อยก็ต้องมีการผ่าแม้จะคลอดโดยธรรมชาติก็ต้องตัดฝีเย็บนะครับมีการเย็บสำคัญที่สุดคือความช้ำหรือการอักเสบที่มันอยู่ในมดลูกเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่แล้วโหเด็กทั้งคนนะพี่
ครับ เพราะเรามองไม่เห็น ใช่ ออกมาใช่
คลอดออกมานะกล้ามเนื้อต่างๆนะครับกระกระบังลมช่องคลอดต่างๆโหมันมีการหดขยายยืดยืดตลอดเพราะฉะนั้น
ครับ ใช่เลยครับ
เรากินเข้าไปเพื่อลดการอักเสบนะครับแล้วก็ฟื้นตัวทำให้ร่างกายของเราฟื้นตัวได้ดีขึ้น
นี่สำคัญครับ
นะครับบีมอซีบีมอซีพัทหนึ่งเม็ดเนี่ยก็เพียงพอนะแต่ถ้าสมมติว่าเรามีปัญหานะคือแผลเปิดเปิดแผลหน้าท้องแล้วก็สุขสุขลักษณะเราไม่ดีนะครับหรือว่าเรากินอาหารที่มันเป็นของแสลงนะของแสลงคืออะไรพวกของหวานหวานมากๆของเปรี้ยวมากๆเนี่ยนะมันทำให้เสมหะเฟื่องแผลเนี่ยจะหายแผลจะหายช้าเพราะนั้นลดลดของหวานนะครับลดของเปรี้ยวนะครับกินของรสอะไรรสจืดนะครับกินของจืดนะอย่าไปกินเค็มจัด
ครับ อืม ช้าช้า ครับ อ๋อครับ
นะกินจืดนะครับแล้วก็กินของที่มันมีรสเผ็ดร้อน
เผ็ดร้อนครับ
นะนั้นโบราณเนี่ยหลังคลอดก็ถึงให้กินแกงส้มกินแกงเลียงนะครับพี่กินแกงส้มกินแกงเลียงนะครับกินที่มันเข้าเครื่องเครื่องแกงอย่างเงี้ยนะครับ
ให้เหงื่อมันออกใช่ไหมให้เหงื่อมันออกใช่ไหมครับ แกงเลียง ครับ
เยอะๆนะครับก็ห่างกะทิหน่อย
นะ
นะครับพี่ก็กินอาหารที่มันเป็นแบบนี้กินง่ายๆกินปลาย่างนะไม่กินของทอดนะ
ครับ
ก็จะทำให้แผลเนี่ยแห้งได้เร็วขึ้นแล้วยิ่งถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ของ บี มอ ไลฟ์ตาม
โอ้โฮ
ตามที่เราให้ฟังแล้วนี่นะครับมดลูกเนี่ยนะครับจะหดกระชับเข้าอู่ระหว่างที่หดเนี่ยจะขับน้ำเข้าปลาขับขับเลือดเสียเลือดเน่า
ครับ อ๋อ ออกมาด้วย
นะครับช่องคลอดก็กระชับไปด้วยนะ
โอ้ ยิ่งดีเลยครับ
ช่องคลอดกระชับกลับเข้ากลับเข้าที่นะครับเกิดการสังเคราะห์ฮอร์โมนอย่างสมบูรณ์นะครับมีสามารถมีประจำเดือนได้เลยในเดือนถัดไปนะ
อื ม
นะครับขอแค่เน้นๆเลยเนี่ยนะครับหนึ่งเดือน
นะมีระเบียบวินัยหน่อยนะครับ
หนึ่งเดือนหลังคลอดไม่นอนน้ำไม่ไม่นอนห้องแอร์ไม่นอนพัดลมจอเป่าไม่อาบน้ำเย็นนะครับไม่อาบน้ำเย็นนะแล้วก็พยายามนอนให้ลมมันผ่านโกรกผ่านเสมอนะครับ
แค่นั้นเอง ครับ อย่าให้ตรงตัว
อืมอย่าอย่าให้ตรงตัวนะ
ครับ
แค่นี้เองนะครับก็จะรักษาหลังคลอดได้ดีนะครับแล้วก็
อืม
ถ้าเราดูแลหลังคลอดได้ดีนะครับพี่แน่นอนเมื่อเราเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนนะ
นะ นะ
หรือเข้าสู่วัยทองไปแล้วเนี่ยนะครับปัญหาจะไม่ค่อยเยอะ
นะ ไม่ค่อยเยอะครับ
นะแต่ถ้าเราไม่ดูแลเนี่ยนะโอ้ปัญหาเยอะแยะมากนะครับสำหรับผู้หญิงที่
นะมันจะตามมามันจะตามมาทีหลัง
ที่คลอดลูกใช่ที่คลอดลูกเราก็ไม่ต้องกังวลนะผลิตภัณฑ์ของเราไม่ส่งผลเสียต่อน้ำนมนะครับพี่
นะ ครับ แน่ มาเรา
ในระหว่างที่ทานเนี่ยจะทำให้น้ำนมเนี่ยบริสุทธิ์บริบูรณ์ด้วยแล้วลูกได้รับประโยชน์จากน้ำนมไปด้วยอีกครับพี่นะ
ครับ โอ้โฮ นั่นน่ะสำคัญที่สุดเลยน้ำนมจากแม่ครับ
นะผลิตภัณฑ์ ใช่เพราะเพราะผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยกินเข้าไปแล้วเนี่ยช่วยประสาทน้ำนม
ครับ
นะทำให้น้ำนมบริสุทธิ์บริบูรณ์ลูกก็ได้รับประโยชน์นะลูกก็
เพราะเราผลิตภัณฑ์เราไม่มีแอลกอฮอล์นะครับไม่ใช่เราไปไปไปดองยาดองเยอนะลูกมาเมาด้วย
กินไปก็แข็งแรงด้วยใช่ไม่มีไม่มีครับพี่เป็น ต้มด้วยน้ำต้มด้วยน้ำอย่างเดียวเลยนะครับต้มด้วยน้ำอย่างเดียวเลยนะครับ
ครับผม ครับ